ความจริงเศรษฐกิจพอเพียงปรัชญาที่พระองค์ท่านพระราชทานในลักษณะเป็นธรรมะหรือปรัชญานั้นก็มีหลักใหญ่ๆอยู่ไม่กี่ประการนะครับผมคิดว่าใช้ได้หมดเลยแม้กระทั่งการดำรงชีวิตประจำวันของเราเนี่ย สามคำหลักๆนั้นคือทำอะไรนั้นให้ยึดคำว่าพอประมาณมีเหตุมีผลและมีภูมิคุ้มกันอันนั้นหมายความว่าอะไรครับอย่าทำอะไรเกินตัวก่อนอื่นต้องรู้จักตัวซะก่อนต้องประเมินตัวเองซะก่อนก่อนที่จะประมาณตนได้ต้อง เห็นว่าตัวเองอยู่ที่ไหนขนาดไหน นะครับแล้วต่อจากนั้นเมื่อรู้จักตัวเองแล้วก็ใช้เหตุใช้ผลคือพูดง่ายๆว่าใช้สติปัญญาอย่าใช้อารมณ์ และอย่าลืมคำสุดท้ายด้วยพรุ่งนี้อะไรจะเกิดขึ้นก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นต้องมีภูมิคุ้มกัน ซึ่งสมัยนี้เขาเรียกบริหารความเสี่ยงนั่นเองความจริงพระองค์ท่านสอนทันสมัยมากนะครับใช้ได้กับยุคนี้สมัยนี้พระองค์ท่านยังมีเงื่อนไขที่ประกอบด้วยจะทำอะไรนั้นต้องมีความรู้ความรอบรู้ความรอบคอบด้วยเพราะโลกเปลี่ยนทุกวันและอย่าลืมเงื่อนไขสุดท้ายต้องซื่อสัตย์สุจริตมีจริยธรรมคุณธรรม ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไม่ใช่ถอยหลังหากแต่เผชิญโลกและอยู่กับโลกนี้อย่างมั่นคงอย่างสมดุลและอย่างยั่งยืนได้